ไก่ย่างค่ะ อกไก่ย่างนะคะ อกไก่ย่างจ้า อกไก่ย่าง อกไก่ย่างให้ลูกชายจ้า ทุกคน อกไก่ย่างนะคะ ไม่ปรุงรสนะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ ย่างนะคะ ให้ลูกแมวนะจ๊ะทุกคน ไทเกอร์ชอบกินมากเลย ย่างกรอบๆนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ สุกแล้วให้กรอบๆนิดนึงค่ะ ลูกชายนอนรอกินไก่นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ ตัวกินไก่นะคะ ฮัลโหล <laughs> กินไก่ไหมครับ โอ้โห อันนี้ล่ะคะ ไก่เชียน ไอโซเค โอ้ปลาทูอร่อยไหมลูก อุ้ยโห หุงอะ หุงอะ no เสร็จแล้วจ้า อันนี้ไก่ย่างนะมาฉีกนะคะ เป็นไก่ฉีกแบบนี้นะคะ เป็นอาหารของลูกๆค่ะ นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้า อาหารของลูกแมวนะคะ ไก่ฉีกเสร็จแล้ว โอเค